สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูอมรรัตน์ คำก้อนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของนิทานพื้นบ้าน ค่ะ นิทานพื้นบ้านคืออะไร นักเรียนจะต้องเคยได้ยินแน่นอน แล้วต้องเคยฟัง ปู่ย่าตายายแม่พี่เล่าให้ฟังอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าถามว่านักเรียนรู้จักนิทานพื้นบ้านอะไรบ้าง ลองคิดซิ เช่นอะไร เช่นปลาบู่ทอง สโหนน้อยเรือนงาม นาง12อะไรอย่างนี้ใช่ไหม นักเรียนจะต้องเคยได้ยินใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูว่านิทานพื้นบ้านหมายถึงอะไรก่อน นิทานพื้นบ้านเป็นนิทานประเภทหนึ่งค่ะ ที่เล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ไม่มีบันทึกเป็นหลักฐานเลยค่ะ มักจะเป็นเรื่องราวที่เกิดจาก จินตนาการนะคะ และก็เป็นเรื่องราวที่แสดงความเชื่อของชาวบ้านนั่นเองค่ะ มาดูลักษณะของนิทานพื้นบ้านก่อนนะคะ วันนี้ครูมาพร้อมกับเสียงที่อลังการนะคะ นิทานพื้นบ้านเนี่ยลักษณะก็คือจะต้องเล่า กันมาแบบปากต่อปากค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามุขปาฐะไหนลองพูดสิมุขปาฐะ มุขปาฐะนะคะ และการเล่าเนี่ยจะต้องเป็นร้อยแก้วนะคะ ถ้าเล่าเป็นร้อยกองเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเช่นวรรณคดีที่เราเคยเรียนเนาะและนิทานพื้นบ้านเนี่ยจะไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าใครแต่งมานะแต่เราก็ฟังมาแบบตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะแต่เราไม่รู้ผู้แต่งนะแล้วจนปัจจุบันนี้ถึงมาทำมีการพิมพ์มีอะไรเป็นเนื้อเรื่องนะใช่ไหมคะ และเนื้อเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้เล่า เช่นวันนี้ท่านคุณจะเล่านิทานพื้นบ้านให้นักเรียนฟังนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นที่ ถูกเคยฟังจากกับแม่มา มันไม่เป็นอย่างนี้นี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มารู้จักกับนิทานพื้นบ้านค่ะ นิทานพื้นบ้านนี้นะคะ เป็นนิทานพื้นบ้าน ของภาค ใครรู้จักบ้าง นกยางเฒ่าภาคอะไรดี นิทานพื้นบ้านเรามีหลากหลายนะ นิทานพื้นบ้านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก เฉียงเหนืออย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือจะมีนิทานพื้นบ้าน ของต่างประเทศก็มีนิทานพื้นบ้านอาเซียนเราก็มีเยอะแยะมากเลย แต่วันนี้ครูเอานิทานพื้นบ้านของไทยมาก่อนให้นักเรียนได้ฟังนะคะให้ทายว่าเป็นนิทานพื้นบ้านของอะไร โอ้หมาเห่าเลย นิทานพื้นบ้านนี้ค่ะเป็นนิทานพื้นบ้านของภาคเหนือนั่นเองนะคะ เรามารู้จักนิทานพื้นบ้านภาคเหนือที่ชื่อว่า นกยางเฒ่ากันดีกว่า ค่ะนกยางเฒ่าเนี่ยนะคะมันมีเรื่องมีว่ามันมีนกกระยางตัวหนึ่งเนี่ยก็แก่แล้วค่ะแล้วก็เริ่มหากินไม่ไหวนะคะ แล้วมาวันหนึ่งเนาะนกยางเฒ่าเนี่ยเจ้าเล่ห์นะคะ ก็เกิดความคิดว่า จะทำยังไงดีนะเริ่มหากินไม่ได้ก็ผ่านไปที่บึงน้ำหนองน้ำนะคะในนั้นเนี่ยมีปลามีปูมีโหสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์เลยล่ะ นกยางนะคะก็ คิดอุบายได้ค่ะ
Yes!
อ๋อว้าวคิดอุบายได้แล้วจะทำไงดีก็เลยไป ใช้วิธีนะคะหลอกล่อบอกว่านี่เจ้าปลาเดี๋ยวเราเนี่ยนะ เห็นแล้วล่ะว่าหนองน้ำเนี้ยมันเริ่มที่จะน้ำค่อยๆแห้งแล้วนะและอีกหน่อยอ่ะมันน้ำมันก็จะค่อยๆหายไปแล้วพวกเจ้าจะอยู่กันยังไง โอ้ใช่ไหมคราวนี้พวกปลาก็เริ่มรู้สึกว่าอ้าวจริงเหรอเพราะว่าเขาไม่เคยไปไหนไงเขาก็อยู่แต่ในบึงในหนองของเขาใช่ไหมเขาก็เลยว่าทำยังไงดีนกกระยางบอกว่านี่ ฉันเนี่ยนะ เห็นบึงน้ำอีกที่นึงเนี่ยที่ใกล้ๆกันเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆฉันจะพาไปดีไหม ตอนแรกพวกปลาพวกปูพวกหอยอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบ จะไปได้หรืออะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ก็ ไม่ต้องกลัวนี่นกกระยางบอกเลยไม่ต้องกลัวไปกันเนี่ย2ตัวเลยก็ได้เพื่อจะได้ไปดู พอไปดูเสร็จเนี่ยแล้วฉันจะพามาส่งจะได้มาบอก ก็มีปลาตัวหนึ่งอาสาไปเถอะก่อนนะคะแล้วก็คือไปยังไงล่ะ เจ้านกกระยางก็ใช้วิธีเอาปากคาบไปใช่ไหม โอ้ ใช้วิธีเอาปากคาบไปค่ะแล้วพอไปถึงหนองน้ำใช่ไหมก็ให้ดูเห็นไหมน่าอยู่ไหมโอ้โหอลังการมากเลย นะคะเจ้าปลาตัวนี้ก็กลับมาพร้อมกับนกกระยางมาเล่าให้เพื่อนฟังใหญ่เลยโอ้โห บึงนั้นนะใหญ่มากน่าอยู่มากอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คราวนี้พวกปลาก็เลยเชื่อโอเคโอเค แล้วไปยังไงล่ะเอางี้ละกันเท่าไปทีเดียวเยอะๆใช่ไหมฉันพาไปไม่ไหวหรอกจะพาไปยังไงหมดไปวันละตัวก็ละกันฉันจะพาบินไปส่ง อ่ะพวกปลาก็หลงเชื่อ และแล้วภารกิจนี้ก็เริ่มขึ้น ว้าวเริ่มขึ้นแล้วนะ ปลาตัวแรกก็ ให้เจ้านกกระยางเนี่ยคาบไปบินไปพอไปถึงต้นไทรไอ้เจ้านกกระยางก็จิกจิกจิกกินจนหมด สำเร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งวัน เจ้านกกระยางก็คือแบบว่าอิ่มไปแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันทำไปทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้าปลาที่รออยู่ที่เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ไปกันนะมันไปไม่ถึงแต่โดนเจ้านกกระยางหลอกโดนกินไปตลอดเลยแต่มีอยู่วันหนึ่งถึงคิวของเจ้าปูแหละ เจ้าปูนะ รู้สึกว่ามันจะทะแม่งทะแม่งชอบกลก็เลยบอกเจ้านกกระยางว่า ข้าเนี่ยนะไม่อยาก อยู่ในปากท่านน่ะข้าเกาะคอท่านไปได้ไหม เนี่ยข้าก็มีขี้ ก็เลยนะก้ามปู เกาะคอท่านไปได้ไหม นกกระยางก็โอเคไม่เป็นไรเกาะคอมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะระหว่างที่เจ้านกกระยางก็เกาะไปใช่ไหมคะแล้วกระยางก็มองไปเห็นว่าเฮ้ย มีเขาเรียกอะไรนะก้างปลาเศษก้างปลาอยู่ใต้ต้นไทรเต็มเลยอ่ะแสดงว่าเจ้าเนี่ยมันไม่ได้พาปลาเข้าไปกินไม่ได้พาปลาเข้าไปส่งอีกที่นึงแต่เอาไปกินแน่ๆเจ้าปูนะคะก็เลยใช้วิธี อะไรดีเอาก้ามเนี่ยนะคะ รัดคอนกกระยางไว้แล้วก็แบบแหมเป็นตัวประกันเลยนี่เจ้าอะหลอกลวงใช่ไหมหลอกเอาเพื่อนๆข้ามากิน ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่พาข้ากลับไปส่งที่เดิมนะข้าก็จะเอาก้ามของข้าเนี่ยรัดคอเจ้าให้ตายไปเลยว้าวนะคะโอ้น่ากลัวใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเจ้านกกระยางก็เลยโอเคโอเคข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วก็เลยเอาเจ้าปูเนี่ยมาปล่อยไว้กับบึงเหมือนเดิมเจ้าปูก็บอกเพื่อนๆเลยว่าอย่าไปหลงเชื่อมันอีกนะคะเป็นไงบ้างเอ่ย นิทานพื้นบ้านภาคเหนือของเราในวันนี้คือเรื่องนกยางเฒ่านะคะก็จบลงไปแล้วนะคะถามว่าเรื่องนี้มีข้อคิดไหมแล้วนักเรียนได้ข้อคิดอะไรคะข้อคิดก็คือนักเรียนอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆค่ะเราต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบนั่นเองค่ะ ยังมีนิทานพื้นบ้านนะคะอีกหลายเรื่องมากๆเลยถ้านักเรียนอยากทราบว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงนักเรียนคะเราหาได้ที่ไหนคะ เราสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตในหนังสือมากมายเลยค่ะนักเรียนอยากรู้เรื่องอะไรนะคะลองพิมพ์เนาะนิทานพื้นบ้านภาคต่างๆแบบนี้โหขึ้นมาเยอะมากๆหรือแม้ในหนังสือของเรานะคะที่คุณครูได้แจกไปค่ะหนังสือภาษาพาทีนะคะในบทนิทานแสนสนุกบทสุดท้ายอ่ะก็มีนะคะสนุกมากๆด้วยลองไปอ่านดูนะคะ แล้ว เราจะพบกันในสัปดาห์หน้านะคะในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย